นะเพราะว่า ขึ้นไปเมื่อกี้นี้โอ้โหเขามาส่งได้ถึง จุดเรียกว่าจุดเดิมที่ขึ้นเลยใกล้เคียงกับจุดเดิมมากที่สุดแหละเพราะว่าเขาจะเลาะไปเรื่อยๆนี่นะ โอ้โหนี่ก็จะมีคนขึ้นต่อนะเนี่ยช่วงเย็นๆเนี่ยคนขึ้นไปชมพระอาทิตย์ตกดินเหนือทะเล เหนือทะเล เหนือทะเลอันดามันป่าตองนะตัวนี้ เขาก็ นี่นะฮะทางขึ้นเขาละ เนี่ยลงมาแล้วก็จะมีคนต่อคิวอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ว้ายบางน้อยนี่ก็ได้ขึ้นขึ้นเขานะแต่ว่าต้องมีระบบป้องกัน safety อยู่นะ ลากไปแล้วครับลากไปแล้วครับอ๋อจะมีคน ช่วยอยู่นะโอ้โหเนี่ย มือปลาโอ้โหสุดยอดเลยเขาเซียนจริงๆนะนี่เห็นไหมนะปาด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  โอ้โห ช่วงนี้กำลังขายดีครับกำลังขายดี จะดูว่าใช้เวลากี่นาที นี่ผมจะตาม ร่มบินตัวนี้นะ เขาใช้เรือสปีดโบ๊ทลากนะลากไปนะทวนลมไปนะ ในระหว่างนี้ก็ดูไปก็เขาก็จะไปโน้นแหละแล้วก็เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวบักน้อยๆก็ลงมานี่บ้านนี่ อาจจะเป็นคลิปยาวนะเนี่ย <laughs> เพราะว่าถ่ายคลิปต่อเนื่องกับคนที่ลงมาเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ก็ ประมาณสัก 6:30ไงนะ ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ซึ่ง ทางนี้ก็ จะมืดช้าสักนิดนึงนะเพราะว่าอยู่ทางทิศตะวันตกของไทยนะ อันดามันเขาละ มาแล้วมาแล้ว แล้วเขาก็จะวนไปโน้นนะลมก็จะส่งขึ้นมาเนี่ยเขาจะดูทางลมอยู่โอ้มีหน้าล่ะลมวันนี้ลมมาจากทางด้านทิศตะวันตกนะ โอเค ใช่ไหม Where you come from? เดนมาร์กอ๋อโคเปนเฮเกนเหรอ เอสเปีย โอ้โอเค <laughs> thank you ไอ้ครับ นี่มาแล้วนะบักน้อยมาแล้ว นี่มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเขาจะมีวิธีดึงของเขานะผมก็งงว่าเขาเก่งมากเลยนะ เขาอาศัยความชำนาญเขาละทีนี้เรือก็จะมานี่เขาก็จะดึงมาเรื่อยๆแหละ ดูที่ว่าเขาจะมาส่งยังจุดที่ขึ้นเนี่ย เก่งมากนะ คือด้วยความชำนาญน่ะ ทางการขับเรือการบังคับแล้วก็ทิศทางลมเขาแหละ จะให้ท่านได้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้พระอาทิตย์ตัวนี้กำลังสวยเลยเดี๋ยว นี่นะ พระอาทิตย์กำลังจะรับขอบน้ำกำลังขอบฟ้าแล้วครับอย่าลงขอบน้ำแล้วสวยแล้วเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยมาแล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วเบิ้งบักน้อยเบิ้งน้อย น้อยมาแล้วเนี่ย โอเคโอเคเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยรถกำลังลากลงนะ โอ้โหเก่งจริงเก่งเก่งเก่งยอดรักละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเห็นป่ะน้อยๆนี่ ไม่ดูราคาเท่าไหร่นะ <laughs> คิดว่าน่าจะแพงอยู่ <laughs> นะเป็นของเล่นที่แบบว่าได้เห็นภาพมุมสูงนะถ้ามี GoPro ขึ้นไปถ่ายด้วยนะโอ้โหเจ๋งเลยเนี่ยบางน้อยๆลงว่าเฮ้ยเก่งเลยวะป้าดเนี่ยเขา ดึงจะบาลงด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ป้าดเก่ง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 ในพื้นที่เขาเนี่ยป้าดเดี๋ยวหน่อยนี่ไหม อุ้ยแน่นอนแน่นอน ปาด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 พี่น้องไง ลงแล้วโอเค